เผาเพื่อใช้ในการทำปูนปั้นแต่ต้องไปผ่านการตำการเผาด้วยเนื้อแยกจากการก่อ นี่คือเรื่องง่าย และดูการก่อก่อเป็นชั้นๆของเขานะครับเขาก่อแค่เป็นลักษณะเอาสันขึ้นเป็นชั้นเดียวงั้นการละลายของของโลหะที่อยู่ในเหล็กเนี่ยและสิ่งที่อยู่ด้านบนผมไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ด้านบนคืออะไรแต่มันไหลลงไปทับเหล็กด้านล่างทำให้อิฐด้านล่างอ่ะสุกแล้วสุกอีกจนกลายเป็นเซรามิกอ่ะ เพราะฉะนั้นเผารุนแรงมาก
ตอนนี้อยู่ที่วัดพุทไธศวรรย์ อยุธยาครับ เราจะเห็นคล้ายๆกองหินตรงเนี้ยอยู่ข้างๆวิหารนะครับ ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์วรานัยครับ จะมาสันนิษฐานนะ ว่า พบลักษณะอย่างนี้สันนิษฐานว่าจะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ
สังเกตการการละลายของของของตัวโลหะที่อยู่ในในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพวกที่เป็นผลึกแก้วทั้งหลายเนี่ยที่ออกมานี่คือความร้อนนะฮะ ที่ซึมออกมาตรงเนี้ยที่เผาอะไรบางอย่าง นะครับแน่นอน ความร้อนเท่านั้นนะที่จะทำร่องรอยอิฐได้เป็นอย่างนี้
แต่ว่าถ้าถ้าเผาในอุณหภูมิขนาดแก้วละลายเนี่ยมันระดับเผาเครื่องเครื่องกระเบื้องเลยนะอาจารย์
ก็เผาได้
อืม
เผาศพก็ได้ใช้ฟืนสุมตรงเนี้ยนะครับเนื่องจากว่า แบบเหมือนกับ
ตีตีตีเป็นอุโมงค์เลยอาจารย์
เมรุ
และอิฐพวก
ตีเป็น
เก่า
นี้คืออิฐเตาเผาหรือเปล่าอาจารย์เหมือนกับ
ถ้ำอ่ะแล้วก็เผาอ่ะ
อะที่อิฐรองรองพื้นเผาอะครับอิฐรองขนาดที่ขอบจะเห็นรอยถ้าถ้าเอาขอบเดิมเขาเนี่ยก็ยังเห็นรอยรอยของไหม้
ถ้าถ้า
อ๋ออ๋ออ๋อการการการเชื่อมกันไงมันจะมีการเชื่อมกันระหว่างอิฐสอง
เนี่ยอยู่ทางด้านขอบ
เตาเตา
ก้อน
ฮะ
เผา
น่าจะเป็นเมรุเผาศพไหมคะ
ไม่ไม่เป็นเมนครับแต่ว่าเป็นเมนชั่วคราว
เรียนไม่ได้
มีการเผาเยอะ เผาในนี้
อุ้ยเมนคงไม่ได้เผาเยอะ
ไม่ไม่ไม่คือคือคือถ้าต่อให้เผาเยอะอาจารย์แต่มัน้
เชิงตะกอนก็ได
มันจะไม่เล็กแค่นี้ไงถ้าเมนระดับที่ต้องเผาเยอะขนาด
ไม่เผาศพถ้า
เออไม่ใช่
นั้นอ่ะ
ถ้าเผาเป็นอุตสาหกรรมอ่ะแต่ถ้าเผา
เมนหรอกแต่ว่าอาจจะเป็นที่เผาไอ้ที่อาจารย์บอก
ถ้าเผาคนสำคัญเช่นเจ้าอาวาส
ไม่ถ้าเกิดเผาศพก็ไม่น่าจะมาเผาข้างวิหารหรืออะไรนะผมว่า
นี่อย่าลืมนะฮะว่า อ่านออกความเห็นได้นะครับเพราะว่าดูดูการละลายของเขาด้วยฮะ
อืมอืม
โอ้โอ้โอ้
มีแมงมุมด้วยกินนะฮะ
อาจารย์จะกินเหรอ
ดูนี่นี่คืออิฐนะฮะและดูการละลายของเขาแบบ
เออเนาะ
เรียกว่าแบบไม่และดูการก่อก่อเป็นชั้นๆของเขานะครับเขาก่อแค่เป็นลักษณะเอาสันขึ้นเป็นชั้นเดียวงั้นการละลายของของโลหะที่อยู่ในเหล็กเนี่ยและสิ่งที่อยู่ด้านบนผมไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ด้านบนคืออะไรแต่มันไหลลงไปทับเหล็กด้านล่างทำให้อิฐด้านล่างอ่ะสุกแล้วสุกอีกจนกลายเป็นเซรามิกอ่ะ เพราะฉะนั้นเผารุนแรงมาก คือเห็นนี่เซรามิกแล้วนะฮะโดนเผาจนเป็นเซรามิกอ่ะ
อืม
หนามากเหนียวมากนะครับแล้วก็ดูดิฮะมี
เป็นไรครับ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยก็เถียงกันอยู่เนี่ย
ไม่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 ต้องเถียงครับ
แล้วเป็นเตาอ่ะ
ไม่เกิดไม่ทันไม่ผมว่าเป็นที่เผาศพ
ที่เผาศพอ๋อ
หาศพใครก็ไม่รู้นะฮะแต่รู้
ไม่แต่เออแต่นี่มันเป็นโลหะเลยเนี่ยเนี่ยมันเป็นโลหะละลายอ่ะ
จะมีมีคนมากินหอยแครงแถวนี้ด้วยนะฮะ
หอยแครงโบราณอาจารย์
ไม่หอหอแคงก็มาไหว้
หรือ อันที่สองคือเผาปูน
เออ
นะฮะปูนเผาปูน
เผาปูนที่จะมาทำงานมหกรรมเนี่ย
ใช่ครับ
เขาก็ไม่ได้รื้อออก
นี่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 คือปูนเก่าครับแน่นอน นี่คือปูน
ครับก็จากการสันนิษฐานของอาจารย์วรนัยนะครับบอกว่าลักษณะเนี่ย มีลักษณะมีการเผา นะเพราะว่ามีการหลอมละลายนะ แล้วก็เผาด้วยไฟแรงอย่างสูงเลย ก็อาจจะเป็นสถานที่เผาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเผาอะไรนะดูสภาพสิครับ เนี่ยการหลอมละลายนะจะอิฐเนี่ยโอ้โห ร่องรอยการเผาที่รุนแรงมากครับ